สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้คือ อีซ้าย Studio เราอยู่กับเก่งก่อนเกมเด้ ใช้คำว่าไม่คุยก่อนเกมนะ เอาเป็นเก่งก่อนเกมไปเลยนะครับสำหรับวันนี้นัดกันเรียบร้อยแล้วนะในช่วงเวลา 21 นาฬิกา3ทุ่มบ้านเรานะครับ รอบชิงชนะเลิศของศึก FA ครับระหว่าง mancity เจอกับ manchesterunited นะสองทีมเพื่อนร่วมเมืองแล้วเป็นถ้วยที่ 2 ของทั้ง 2 ทีมด้วยนะ ซึ่งความพร้อมต่างๆ รายละเอียดของนักเตะต่างๆ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันครับ ที่สำคัญวันนี้อย่าลืมนะครับในช่วงบรรยายสดเอง ผมมีแจกของรางวัลด้วยนะครับ แจกเสื้อตัวหลังนั่นเลย เห็นไหมที่แขวนอยู่นะทั้งหมด 10 รางวัลนะครับ ได้รับการสนับสนุนจากพี่ธนงศักดิ์ซิตี้ขับซ่ากับทางพี่เปิ้ลแอปเปิลลิเวอร์พูลนะครับสนับสนุนคนละ 5 รางวัล เดี๋ยวมาแจกกันในช่วงบรรยายสดนะครับ แต่สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์หรือกดติดตามให้กับ อีซ้าย Studio ด้วยนะครับ ไปกันเลยดีกว่าครับ ไม่ต้องรอช้าครับ เพราะว่ามันเป็นแมตช์ที่ คือต้องใช้คำว่าหลาย ๆ คนคือรออยู่แหละ ใช่ไหมใช้คำว่าหลาย ๆ คนคือรออยู่แล้วนะ เพราะว่า 2 เพื่อนร่วมเมืองนี่คือขิงชาวบ้านเขาไปทั่วเลยครับ เพราะซิตี้เองเนี่ย ก่อนหน้านี้พวกเขาได้แชมป์พรีเมียร์ลีกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับแซงอาร์เซนอลแบบม้วนเดียวจบ ส่วนของ manchesterunited เป็นถ้วยเขาเรียกว่ามินิมินิอย่างคาราบาวครับสองทีมนี้ลุ้นถ้วยใบที่ 2 ในฤดูกาลนี้นะครับ ส่วนซิตี้เองเนี่ยยังลุ้นทริปเปิลแชมป์เพราะว่าเขาได้ชิงทาง FA ครับอยู่นะ ซึ่งถ้าเราดูจากความพร้อมเลยครับ เอาความพร้อมของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้กันก่อนดีกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลนี้สำหรับถ้วย FA ครับเอง ในรอบที่ผ่านมาต้องใช้คำว่าผลงานนี่คือสะเดวแต้วเลยนะฮะคือสุดยอดอะชนะเชลซี 4-0 ชนะอาร์เซนอล 1-0 ชนะบริสตอลซิตี้ 3-0 กดเบิร์นลี่ 6-0 แล้วล่าสุด ก่อนเข้าชิงชนะเลิศชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่เลื่อนชั้นมาพรีเมียร์ลีกแบบต้อนรับน้องใหม่เลย 3-0 แบบสบายบือเลยนะ ซึ่งต้องยอมรับว่าผลงานของทาง mancity ในฤดูกาลนี้ มันไม่ใช่แค่ FA ครับเงื่อนไขต่างๆ ถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือพรีเมียร์ลีกในช่วงท้ายฤดูกาลสุดยอดนะคือไม่รู้จะติยังไง ความพร้อมของนักเตะต้องยอมรับเลยครับว่าซิตี้ชุดนี้นี่มันคือเรือรบดีๆเลยนะครับ ปัญหาการบาดเจ็บของนักเตะไม่มีเลย ไม่มีเลยครับ นักเตะบางคนที่ต้องเช็คสภาพความฟิตก็เล็กน้อยที่เหลือ พร้อมหมดเลยนะ แต่ละตัวนี่ต้องใช้คำว่า คือพร้อมไฟเลยอะ่ะ ไม่มีปัญหาอาการบาดเจ็บมารบกวนแต่เล็กน้อยครับ น่าจะนำทัพรูเบนดีอาร์ตอาเก้ก็กลับมาคายวอลเกอร์ มิดฟิลด์คู่กลางสายเซนเตอร์ตัวเก่าอย่างจอห์นสโตนกับโรดี้ก็ยังอยู่นะครับ 4 ตัวทำเกมนี่พูดชื่อ 4 ตัวนี้นี่ขนลุกเลยนะ อีคายกุนโดกัน แจ็คเกริต เควินเดบรอยแบร์นาโดซิลวา และหน้าเป้าครับ ดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้เออร์ลิงเบลฮาแลนด์ซึ่งต้องยอมรับว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงท้ายฤดูกาลขุมกำลังของเขามันคือพอเจาะพอเหมาะจริงๆครับ นักเตะหลายๆคนที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บหนึ่งในนั้นคือนาธานอาเก้ครับช่วงก่อนหน้านี้เป๊ป กัวร์ดิโอลาเองต้องการสับเขาเรียกว่าต้องใช้วิธีเอาทางมานูเอลอาคานจีมาเล่นแทนซึ่งก็มีปัญหานะแต่นัดนี้อาเก้กลับมาได้แต่ถ้าเราเอาตัวที่น่าจะ ใช้คำว่าอะไรดีล่ะตัวที่จะทำให้แฟน manchesterunited ฟังแล้วอุ่นใจคือผู้รักษาประตูครับต้องวัดใจทางเป๊ป กัวร์ดิโอลาเลยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าผู้รักษาประตูของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เองในรอบที่ผ่านมาในถ้วยนี้นะ เป๊ป กัวร์ดิโอลาใช้ทางสเตฟานออเตกา ไม่ใช่ทางแอนเดอร์สันโมราเลสนะอ้าวเธอถือว่ามันเหมือนจะเป็นข่าวดีนะครับเพราะว่าถ้าเป๊ป กัวร์ดิโอลาแกยังยืนตัวนี้นั่นหมายถึงว่าเป๊ป กัวร์ดิโอลาจะใช้ผู้รักษาประตูมือ2อย่างสเตฟานออเตกาลงมานั่นจะ น่าจะคงเป็นข่าวดีเดียวสำหรับแฟน manchesterunited เลยก็ว่าได้ครับแต่ถ้าเช็คสถิติก็ไม่ใช่ข่าวดีเลยครับเพราะว่าในรอบที่ผ่านมา5นัดออเตกา clean sheet หมดนะถือว่าโอ้โหเป็นผู้รักษาประตูที่มีผลงานค่อนข้างดีด้วยซ้ำนะครับแต่ติดอยู่อย่างเดียวตรงที่ว่าออเตกาถ้าเกี่ยวกับลูกกับพื้นเนี่ยจะสู้ทางแอนเดอร์สันโมราเรสไม่ได้นะถือว่าความพร้อมของซิตี้ถ้ามี100นี่คือให้120เลยนะถือว่าโอ้โหเห็นแล้วเหนื่อยใจเห็นแล้วเหนื่อยใจคราวนี้เราข้ามไปดูของทางฝั่ง manchesterunited กันหน่อยดีกว่าครับ manchesterunited ผู้ท้าชิงในนัดนี้ต้องยอมรับว่าทัพปีศาจแดงในช่วงผลงานที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะดูเหมือนดีนะครับแต่ก็กระท่อนกระแท่นเกือบทุกนัดนะนัดที่ชนะเอเวอร์ตัน 3-1 ก็เสียประตูไปเขาเรียกว่าเจอเรดดิ้งก็ยังเสียประตูนะครับ 3-1 ชนะเวสต์แฮมก็เสียประตู 3-1 ชนะฟูลแลมนี่แบบเกือบตายนะโชคดีว่าฟูลแลมเขาโดนไล่ออกก่อนมันเลยกลายเป็นว่าสามารถกลับมาชนะได้แต่ถ้าเอาตอนที่ยังไม่โดนไล่ออกนี่เราโดนนำอยู่ 1-0 นะครับส่วนล่าสุดเนี่ยใช้คำว่าหืดขึ้นคอชนะลูกจุดโทษกับบางไบรตันไป7-6 ทำให้ manchesterunited ยังสังเกตครับเส้นทางการเขาเรียกว่าเส้นทางการสู่รอบชิงชนะเลิศ FA ครับของทั้งสองทีมนี่คือคนละเรื่องนะอีกทีมหนึ่งนี่อย่างกับปูพรมแดงอีกทีมหนึ่งนี่อย่างกับผ่าสนามรบใช้คำว่าอย่างนี้เลยนะครับแต่ก็ต้องชมทาง manchesterunited ครับเพราะว่าในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังอีริกเทนฮากทำให้ยูไนเต็ดเองแข็งแกร่งขึ้นพอสมควรนะถือว่าเป็นฟอร์มการเล่นที่ค่อนข้างโอเคแต่ปัญหาหลักของทางยูไนเต็ดเองมันไม่ใช่แค่เรื่องตัว เขาเรียกว่าอะไรนะตัวผู้เล่นครับเพราะว่าตัวฟอร์มการเล่นของยูไนเต็ดมันค่อนข้างนิ่งแหละแต่อาจจะไม่ได้ดูหวือหวาไม่ได้ดีมากแต่ก็ไม่ได้ drop ลงไปปัญหาหลักของยูไนเต็ดคือนักเตะหลายๆตัวของทาง manchesterunited เนี่ยมีปัญหาอาการบาดเจ็บหนึ่งในนั้นคือเซนเตอร์ตัวหลักอย่างตัวริซันโดมาร์ติเนสซึ่ง ล่าสุดเนี่ยลิซันโดมาติเนสโอกาสลงนะไม่มีแน่นอนเลยครับอีกคนหนึ่งที่ไม่ได้ลงแน่นอนคือหน้าเป้าอย่างอองโตนี่มาซือยาวถ้าเป็นอองโตนี่มาซือยาวเองถ้ามีมาซือยาวในสนามอย่างน้อยมาคัสเลดฟอร์ดน่าจะได้เล่นง่ายครับแต่ถ้าสมมติมาซือยาวไม่อยู่แล้วต้องเอาเป็นทางพี่ว่าวของเราคราวนี้ละเหนื่อยแน่นอนครับเพราะสถิติของพี่ว่าวเราไม่ดีเอาซะเลยนะครับตัวที่น่าจะได้ลงของทาง manchesterunited ก็ผู้รักษาประตูแน่นอนครับถุงมือทองคำครับจะใช้คำว่าเราจะดีใจไหมฝั่งนู้นเขาได้ดาวซันโวฝั่งนู้นเขามีดานซันโวแต่ของเรามีประตูถุงมือทองคำ <laughs> ทำไมมันรู้สึกแปลกๆนะดาวิดเดคาครับคู่เซนเตอร์ต้องเช็คว่า ทางตัว เอริกเทนฮากเองจะเลือกใช้เป็นทางรินเดเลิฟกับวารานเหมือนเดิมหรือเปล่าเพราะว่าในช่วงหลังต้องยอมรับว่าวินเตอร์เลิฟกับวารานยืนได้นะแต่ไม่ครบ 90 นาทีทุกนัดเลยครับต้องเอาแม็กควายมาเสริมด้านซ้ายลุคชอครับด้านขวาอารอนบันวิซากามิดฟิลด์คู่กลางเอริกเซนกับทางคาเซมิโร่ครับ3ตัวทำเกมบูโน่เจอดอนซานโชแล้วก็มีทางมาคัตแรดฟอร์ดแต่ปัญหาถ้ามาซือยาวไม่ลงเนี่ยมาคัตแรดฟอร์ดเองน่าจะต้องไปเล่นเป็นหน้าเป้าแล้วอาจจะดันทางกานาโชลงมาซึ่งโดยปกติเนี่ยเราคุยกันหลายรอบคือกานาโชเองลงเป็น11ผู้เล่นตัวจริงไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วกานาโชต้องมาเจอคายวอลเกอร์เนี่ยเหนื่อยเหมือนกันครับเหนื่อยเหมือนกันเพราะว่าตามจริงในมานั่งสำรองถ้าเลือกได้ผมอยากเลือกให้เอาแรดฟอร์ดลงก่อนเป็นด้านซ้ายแล้วเอาวอสเวกฮอร์สไปยืนเป็นหน้าเป้าเลยส่วนครึ่งหลังจะปรับกานาโชลงมาอย่างนั้นโอเคกว่าถ้าเอากานาโชมาชนกับวอลเกอร์ตั้งแต่ต้นเกมกูกานาโชจะท้อเอานะเพราะถือว่าเจอแบ็คระดับโลกและในช่วงหลังก็ต้องยอมรับว่าการสตาร์ทเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงของกานาโชไม่ได้ดีเลยครับซึ่งพอเรามาดูรายละเอียดของตัวนักเตะทั้งสองทีมเนี่ยต้องยอมรับว่าทัพเรือใบสีฟ้าเองจะใช้คำว่าดูดีกว่าทาง manchesterunited ยังเห็นได้ชัดครับทั้งฟอร์มการเล่นรายชื่อนักเตะหรือแม้กระทั่งเส้นทางการเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศแต่ก็ว่าครับบอลถ้วยอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับถ้ามองในแง่ดี manchesterunited เองเคยชนะทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ด้วยสถิติที่หลายๆคนน่าจะตกใจครับทั้งเกมซิตี้ครองบอล 80% ยูไนเต็ดครองบอลแค่ 20% เท่านั้นแต่เกมสวนของ manchesterunited แหละจะทำงานนะต้องดูครับ1ทีมขึงใส่กับอีก1ทีมที่พยายามจะเล่นสวนกลับเนี่ยอยู่ที่เราชอบเลยนะครับส่วนของผมไม่ต้องคิดอะไรมากครับจะถูกจะแพงสีแดงไว้ก่อนมองว่านัดนี้ manchesterunited จะสามารถเฉือนทาง mancity ได้แบบหืดขึ้นคอประมาณสัก 3-2 ป่ะ สนุกนัดชิง FA ครับ 3-2 เนี่ยวิเคราะห์แทบตายสุดท้ายโซกสตาร์ไว้แด่ ประมาณนั้นได้ไหม คือเหล่าแฟนผีเนี่ยหลายๆคนนะทราบอยู่แล้วครับว่าพอเห็น line up ของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เองเหนื่อยถือมันเหนื่อยแทนทางผู้เล่นของทางยูไนเต็ดเหมือนกัน แต่มันก็มีเงื่อนไขครับ เพราะว่ายูไนเต็ดเองในช่วงหลังถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่เล่นบอลกดดันได้ดี ไม่ใช่บอลที่เขาเรียกว่าทั้งตัวอารอนวานบิซาก้าหรือแม้กระทั่งลุคชอเองรวมถึงคู่เซนเตอร์อย่างรินเดเลิฟกับราฟาเอลวารานช่วงหลังนะครับ หลังจากที่ลิซันโดมาติเนสเนี่ย โดนเขาเรียกว่าโดนบี้เนี่ยกลายเป็นว่าช่วงหลังอ่ะแผงรับของยูไนเต็ดค่อนข้างเล่นได้อยู่ในมาตรฐานที่ค่อนข้างโอเคเลย อยู่ที่ซิตี้อย่างเดียวเลยครับ รูปเกมคงเป็นของทางซิตี้ครองบอลมากกว่า มีโอกาสเข้าทำมากกว่า แต่อย่าลืมนะครับว่า manchesterunited ในระบบ 4-2-3-1 พวกเขามีมิดฟิลด์ระดับโลก 2 ตัว ซึ่ง 2 ตัวนี้มีโอกาสที่จะเปลี่ยนจังหวะหรือเปลี่ยนเกมให้กับ manchesterunited ได้เปรียบเลยก็ว่าได้นะ อันนี้เราพูดในแง่ของทีมเป็นรองนะ ส่วนทีมเป็นต่ออย่าง mancity เนี่ยเรารู้ด้วย character ของซิตี้การขึ้นบอลจากริมเส้นอย่างแบร์นาโดซิลวา แจ็คกีริดสายแทงสวยๆ อย่างเควินเดอะบอย control บอลตรงกลางดีๆ อย่างโรดี้และกุนโดกัน แพลตฟอร์มของซิตี้จะพยายามจี้เข้าใส่ manchesterunited ในธรรมชาติอยู่แล้ว ส่วนแมนยูต้องเลือกครับว่าพวกจะรับแล้วรอสวนหรือบีบ press ตั้งแต่กลางสนาม ถ้าแมนยูสามารถบีบ press ตั้งแต่กลางสนามได้ นั่นหมายความว่าเกมของทั้งสองทีมนี้จะอัดกันสนุกแน่นอนครับ เพราะอะไร เพราะทั้งสองทีมเลือกใช้ริมเส้นสาย speed ด้วยกันทั้งคู่ แจ็คกี้ริดสายจี้ ส่วนยูไนเต็ดเองเจดอนซานโชในช่วงหลังตอนดันไปเล่นทางด้านขวา ถ้าซานโชยังได้เล่นขวานะ ต้องยอมรับว่าซานโชมีบทบาทกับ manchesterunited ค่อนข้างเยอะนะ แล้วมีสายขี้ไวๆอย่างบูโน่เฟอร์นันเดสอีกหนึ่งนักเตะ character สูงนะครับ ต้องดูเลยนะครับว่าพอจบเกมจะเป็นยังไง แต่ถ้าได้โดยส่วนตัวครับ ผมเป็นแฟนยูไนเต็ดยังไงก็เลือก manchesterunited จัดไปกับ double แชมป์คาราบาวและ FA ครับ <laughs> เนี่ยหลายๆคนบอกพี่อ้นมึงวิเคราะห์แทบตายสุดท้ายมันก็เลือกแมนยูก็เราเชียร์ <laughs> ซิตี้อ่ะไม่รู้อ่ะซิตี้ เราคุยกันแล้วครับ เราทำ MOU กันเรียบร้อยซิตี้บอกจะไปเอายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมครับ วิเคราะห์ข้อมูลรายละเอียดแล้วก็ความพร้อมของตัวนักเตะคร่าวๆก่อนเกมสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ในช่วงเวลา3ทุ่มเข้ามาเจอกันได้ อาจจะเข้ารายการเร็วหน่อยนะสักประมาณ2ทุ่มอาจจะเข้ารายการละเผื่อได้คุยกันก่อน แล้วก็ค่อยมาให้กำลังใจไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์กับ mancity ถือว่าเป็นนัดสุดท้ายของยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้แล้วนะครับ เพราะว่ายูไนเต็ดไม่มีแมตช์แข่งแล้วนะ นี่คือนัดสุดท้ายนะครับ ส่วนของซิตี้ยังเหลือรอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับทางอินเตอร์มิลานนะครับ ถือว่า น่าจะสนุกแหละมันเป็นแบบศึกศักดิ์ศรีด้วยนะครับมันจะอยู่ที่ว่ายูนิตไอตัวแมนเชสเตอร์จะเป็นสีอะไรเท่านั้นนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับช่วงบรรยายสดมีแจกของรางวัลเหมือนเดิมนะครับเสื้ออีซ้าย Studio 10 ตัวอย่าลืมเข้ามาร่วมกิจกรรมด้วยนะครับโอเคไปละเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมน้ำเตรียมเครื่องดื่มให้พร้อมเจอกันช่วงบรรยายสดนะครับกับรอบชิงชนะเลิศ FA ครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับกับเก่งก่อนเกม <laughs> สวัสดีครับผม เอ้ยเนี่ยก่อนเกมเราอย่างนี้แหละเดี๋ยวหลังเกมเราค่อยว่ากันอีกที <laughs>